แอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อ อ่ะ ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ ตามต่อลาวพัฒนารวมเด่นห้าสูตรแอดมินหนูน้อยเด้อค่ะเด้อ อ่ะ ท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่รอมาแล้วท่านผู้ชม รวมเด่นห้าสูตรแอดน้อยงวดที่ผ่านมา ผ่านทุกสูตรเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าน่าเสียดายท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยฟันรูด 8 คิดว่าสูตรมันเดินดีแล้ว ก็เลยย้านมันหลุด ก็เลยเอาสูตรหลักร้อยขึ้นมาฟันแทนท่านผู้ชม หนูน้อยไปมั่นใจสูตรหลักร้อย เอาสำหรับคลิปนี้ ตามต่อ ไปต่อท่านผู้ชม สำหรับรวมเด่นห้าสูตร เด่นห้าสูตร แอดน้อยนะคะ แอดมินหนูน้อยกับแอดน้อย เป็นคนเดียวกันเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ เห็นพ่อเอฟซีเพิ่นทักเข้ามาเนาะค่ะเนาะ หนูน้อยกับแอดน้อยคนเดียวกันบ่ คนเดียวกันเด้อค่ะเด้อ งวดนี้เด่นสูตรใดสิเดินต่อท่านผู้ชม เด่นเดินดี สิหลุดหรือสิเดินไปพร้อมกันท่านผู้ชม เด่นเดินดี งวดนี้ได้เด่น 9 0 1 เลขติด เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เลขติดได้เด่น 8 5 2 ต่อมาสองตัวมาหนึ่งตัว สูตรนี้แล้วท่านผู้ชม เป็นหยังคือเดินดีแท้ งวดนี้เฮ็ดให้เสียวคือเก่าท่านผู้ชม ได้เด่น 7 กับ 5 ต่อมาสองตัว สูตรสอง งวดนี้ได้เด่น 7 กับ 8 เอาท่านผู้ชม สองสูตรนี้ชนกัน ชนกัน สิมาบ่ อย่าลืมเด้อท่านผู้ชม รวมเลขเด่นห้าสูตรหนูน้อย เคยหลุดพร้อมกัน ทั้งห้าสูตร มีมาหลายงวดแล้วเด้อท่านผู้ชม หนูน้อยเห็นทางเลขมันเดินดี หนูน้อยก็เสียวคือกันเด้อท่านผู้ชม ทางเลขมันเดินดีโพดแหมท่านผู้ชม ภาวนาจั่งใดก็ขอให้เดินต่อเนาะค่ะเนาะ ขออย่าให้หลุดเถาะเนาะท่านผู้ชม ต่อมา ไม่มาด้วยกันนะคะ สูตรนี้ไม่มาด้วยกัน พ่อแม่พี่น้องรอคอยสูตรนี้ท่านผู้ชม ไม่มาด้วยกันหนูน้อย เป็นเลขเด่นสองตัวนะคะ แต่เป็นเลขดับคู่บนล่างเด้อท่านผู้ชม งวดนี้ได้เด่น 0 กับ 5 เป็นเลขเด่นที่มาได้นะคะ แต่จะไม่กอดคอกันมาเด้อท่านผู้ชม รวมเด่นห้าสูตรงวดนี้ได้ 9 0 1 8 5 2 7 5 7 8 0 5 เจ็ดตัวท่านผู้ชม ถ้าเลขบ่เบิ้ลบ่หามงวดนี้ ลุ้นสามตัวแตกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งเลขชนท่านผู้ชม เลขติด 8 ชน 8 8 ชน 2 5 ชน 2 ชน 3 7 ชน 2 เลขเด่น 8 7 5 สามตัวเด้อท่านผู้ชม 8 7 5 สิรูดตัวใด งวดนี้แอดมินหนูน้อยฟันรูดเด้อค่ะเด้อ ฟันรูด 8 นะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดบ่มัก 8 รูด 5 รูด 7 เด้อค่ะเด้อ เลขมันเด่น 8 5 7 ท่านผู้ชม แต่ว่าแอดมินหนูน้อยฟันรูด 8 พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP นำหมู่ แอดไลน์สแกน QR code ด้วยค่ะเด้อ ย้ำนะคะ กลุ่ม VIP มีค่าใช้จ่ายเดือนละ 100 บาทนะคะ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมาหลักร้อยท่านผู้ชม ต่อมาหลักร้อยเด้อค่ะเด้อ หลักร้อยงวดที่ผ่านมาหลุดท่านผู้ชม หลุด งวดนี้ งวดนี้ท่านผู้ชม สูตรหลักร้อยนี่ พ่อแม่พี่น้องอย่ามองแต่หลักร้อยเด้อค่ะเด้อ สูตรเลขเด่นหลักร้อย เด่นได้ทุกสูตรเด้อท่านผู้ชม เด่นหลักร้อยงวดนี้ได้เด่น 6 7 8 เด่นไปได้ทุกหลักนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่หาเลขติดเลขเด่น หลักสิบหลักหน่วยหลักร้อย เบิ่งสูตรหลักร้อยเด้อท่านผู้ชม 6 7 8 งวดนี้คิดว่ามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งตัว สูตรหลักร้อยสูตรนี้กอดข้อกันมาดีๆ เด้อท่านผู้ชม ระวังนำ 67 68 และ 78 สำหรับสูตรแม่เอฟซีบ่ออกนามหนูน้อยบ่วางแล้วเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าใต้คอมเมนต์หนูน้อยเห็นแม่เอฟซีว่าหนูน้อยเฮ็ดสูตรผิด ถ้าหนูน้อยเฮ็ดต่อไปมันก็อาจจะผิดท่านผู้ชม หนูน้อยก็เลยขอหยุดวางให้แม่เอฟซีเพิ่นไลน์มาหาหนูน้อยก่อนท่านผู้ชม เพราะว่าหนูน้อยทักไปหาแม่เอฟซีแล้วแม่เอฟซีอ่าน แต่ว่าแม่เอฟซีบ่ตอบ หนูน้อยขอหยุดวางก่อนเด้อค่ะเด้อ ถ้าหนูน้อยเฮ็ดต่อไป มันสิผิดเด้ท่านผู้ หนูน้อยเฮ็ดผิดหม่องใดหนูน้อยก็บ่ทันได้เข้าใจ เพราะว่าหนูน้อยรอแม่เอฟซีมาชี้แจงให้หนูน้อยก่อนเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิว่าเฮ็ดสูตรผิดก็นำมาวางจั่งซั้นนะท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องเอฟซีท่านใดที่ถามหา หนูน้อยขอหยุดวางก่อนเด้อค่ะเด้อ ต่อมาของพ่อเซียงเงิดท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณสำหรับแนวทางลาวพัฒนาพ่อเซียงเงิดเด้อค่ะเด้อ พ่อเซียงเงิด งวดที่ผ่านมาหลุดท่านผู้ชม ของพ่อหลุด พ่อเซียงเงิดงวดนี้ได้เด่น 8 กับ 7 นะคะ จับคู่มี 25 62 27 28 57 58 87 98 92 41 และ 49 นะคะ ของพ่อเซียงเงิดเด่น 7 กับ 8 เข้ากันกับของหนูน้อยอยู่ท่านผู้ชม เข้ากันอยู่เด้ท่านผู้ชม หนูน้อยฟันรูด 8 เด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมา รวมทุกเซียนท่านผู้ชม มาเบิ่งเลขชนกันบ่ท่านผู้ชม เอามาเทียบกันเบิ่งท่านผู้ชม ต่อมาของแม่นางท่านผู้ชม ของแม่นางคือบ่มี 8 เนาะท่านผู้ชม มีแต่ 7 เลขวินแม่บ่มี 8 ติดเลยท่านผู้ชม มีแต่ 7 7 กับ 8 ตัวใดที่มาท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องงวดนี้ อย่าลืมกันเบิ้ลไว้นำเด้อค่ะเด้อ เลขบ่เบิ้ลหลายงวดแล้วเด้ท่านผู้ชม ลาวพัฒนา ตามเบิ้ลมาสองงวดละท่านผู้ชม หนูน้อย มื้อนี้ว่าสิตามอีกอยู่ท่านผู้ชม สิตามจนฮอดสิ้นเดือนพุ้นละท่านผู้ชม ฮอดวันศุกร์ มันสิเบิ้ลบ่ท่านผู้ชม ตามมาสองงวดละท่านผู้ชม ยังบ่เบิ้ล ปู่สังขะท่านผู้ชม ของปู่สังขะเด่น 7 8 9 ไปทางเดียวกันอยู่ดิท่านผู้ชม เด่นไม่พลาดดิท่านผู้ชม ของปู่สังขะ พลาดยากเด้อท่านผู้ชม เด่น 7 8 9 ต้องมีให้เห็นแน่นอนหนึ่งตัว หรือกอดคอกันมาเด้อท่านผู้ชม 7 8 9 เอาท่านผู้ชม บอก 7 กับ 8 นี่ล่ะ หนูน้อยฟัน 8 จิแม่นบ่ท่านผู้ชม ฟันรูด 8 หลัก 7 เจาะให้พ่อแม่พี่น้อง FC ในกลุ่มแล้วท่านผู้ชม แต่ว่า 8 รูดเด้อค่ะเด้อ ท่านใดสายวิ่งสายรูด รูด 8 ท่านผู้ชม เด่น 7 กับ 8 ฟันรูด 8 นะคะ ในห้องกลุ่ม VIP ท่านผู้ชม เจาะไว้แล้วเด้ท่านผู้ชม เจาะ 7 ไว้ให้แล้ว สองตัวมาหนึ่งตัวนี่ 7 กับ 5 สิกอดคอกันมาอยู่บ่เหรอท่านผู้ชม แต่ว่ากอดคอกันมาได้ งวดนี้มันชนกับของปู่สังขะอยู่เด้ท่านผู้ชม 7 กับ 5 อาจารย์โชคประทานพร เอาอีหยังก็เกิดขึ้นได้เด้อท่านผู้ชม ขนาดแอดมินหนูน้อยว่าทางเลขหนูน้อยงวดว่างหันมันบ่เดิน มันก็ยังเดินเนาะท่านผู้ชม ของอาจารย์โชคประทานพร 50 มันชนกับไม่มาด้วยกันหนูน้อยเด้อท่านผู้ชม มันเด่นของเพิ่น แต่ว่ามันติดดับหนูน้อย พ่อแม่พี่น้องอย่าตัดถิ่มเด้อค่ะเด้อ คาเทีย มันกอดคอกันมาท่านผู้ชม ย้ำเด้อท่านผู้ชม ทุกคลิปวิดีโอแอดมินหนูน้อยวางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ สำหรับแนวทางตัวเลข สูตรมีเข้ามีหลุดเด้อท่านผู้ชม ชุดสามตัวของอาจารย์ หนูน้อยโทรไปแล้วอาจารย์บ่รับเด้อค่ะเด้อ เอาไปสี่คู่ก็แล้วกันท่านผู้ชม ขอโทษขออภัยนำ ชุดที่ห้าบ่ได้เด้อค่ะเด้อ บ่ได้ เอาไปสี่คู่ท่านผู้ชม หลักร้อยอาจารย์มั่นใจวิ่งฟันรูด 6 ดิท่านผู้ชม วิ่งฟันรูด 6 เด่น 6 กับ 0 แต่ว่าอาจารย์มั่นใจรูด 6 ตัวเดียว หลักร้อยก็คือหลักหน่วยล่างเด้อท่านผู้ชม พิจารณาเด้อค่ะเด้อ อาจารย์งวดที่ผ่านมาบางหันเพิ่นกะหลุด งวดนี้เบิ่งไปก่อนก็ได้ท่านผู้ชม ถ้ามักค่อยจัดเด้อค่ะเด้อ ต่อมาของอาจารย์ต้อย อาจารย์ต้อย เลขเด่นอาจารย์ต้อยบ่ชนกับหนูน้อยเลยท่านผู้ชม เลขติดชนอยู่ มี 9 มี 0 มี 1 มี 2 มีอยู่ท่านผู้ชม แต่ว่าเลขเด่นอาจารย์ 3 กับ 4 พ่อ กม. 10 ท่านผู้ชม พ่อ กม. 10 เด่น 3 กับ 5 เด้อค่ะเด้อ ถ้า 5 มา ตายแล้วหนูน้อยรูด 8 เด้อท่านผู้ชม ถ้า 5 มา หนูน้อยรูด 8 สิบ่หงายท้องหงายไส้อีกแล้วบ่ท่านผู้ชม 75 ชนกับของปู่ 74 73 74 พี่ท่านผู้ชม เบิ่งหม่องนี้เด้อค่ะเด้อ หลักหน่วยบนล่าง 4 5 6 8 9 ขอให้ 8 มาเนาะท่านผู้ชม 8 หยังกะซ่าง ขอให้ 8 มา ฟันรูด 8 ได้ตังค์ วิ่งฟันรูด 8 รอรับตังค์เด้อท่านผู้ชม หนูน้อยฟัน 8 ท่านผู้ชม แต่ว่าหลักหน่วยของพ่อก็มีเด้ล่ะท่านผู้ชม 5 นี่แหม 5 6 8 9 เบิ้ล 55 44 ไปจังใดท่านผู้ชม ไปจังใด สิไปถึกทางบ่ ปู่พิษณุโลก ท่านผู้ชม ปู่พิษณุโลกเด่น 5 กับ 0 สามตัว 854 855 850 355 สองตัวบนล่าง 82 54 50 55 85 เลขเด่นปู่พิษณุโลกของปู่มันสิมาตัวหนึ่งเด้อท่านผู้ชม มันสิมาตัวหนึ่ง เอาจังใดก็ขอให้มา 85 ขอให้มา 85 หนูน้อยฟัน 5 ไปแล้ว หนูน้อยฟัน 8 ไปแล้วท่านผู้ชม 85 85 85 82 ถ้า 8 มาจังไดก็ได้ตังค์ท่านผู้ชม วิ่งฟันรูด 8 รอรับตังค์นะคะ หลักร้อย 6 7 8 7 กับ 8 นี่ละท่านผู้ชม ต้องมีให้เห็นหนึ่งตัว เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม คลิปนี้แอดมินหนูน้อยขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านนะคะเด้อ คลิปนี้หนูน้อยขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ